สวัสดีครับตอนรับเข้าสู่รายการ M Cake สวนนะครับ ตอนนี้เราจะมาในรายการของ Planet Zoo นะครับ ตอนนี้ เราน่าจะมาถึงตอนที่ อันนี้มันได้เท่าไหร่นะ ตอนนี้ ของเรากำไรรวมแล้วมันติดลบนะ แต่ว่าก็ไม่ได้แย่นะครับ เพราะว่าอันนี้ของผมมันเพิ่มขึ้นนะครับ กำไรรวมนะ อันนี้ปีที่แล้ว แล้วก็2ปีที่แล้วปีเฉลี่ยก็ประมาณนี้ก็ถือว่ายังไม่ได้แย่นะครับ เพราะว่าเนี่ยเห็นไหม จากEP ที่แล้วผมจะ น่าจะประมาณ 10,000-20,000 นะครับ ก็เพิ่มมานิดนึงนะครับ ต่อไปเราจะทำเป็นตัวอะไรดีนั้น เรามาดูกันดีกว่านะครับ เอาควายไบซันอเมริกันดีกว่า จัดไป2ตัว อันนี้น่าจะดีนะ ต่อไปเรามาสร้างกรงดีกว่า เอาเป็น สร้างติดกันมากมันจะดูไม่เป็นธรรมชาติเท่าไหร่ เราสร้างห่างกันหน่อยนะ นะครับ อันนี้เขาไม่ต้องการความกว้างมากปะวะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราย้ายมาเลยนะ ย้ายเข้ามา ต่อไปเรามาดูสวัสดิการเขานะ โอ้ ค่อนข้างพอใจเลยนะครับ ไม่เรื่องมากนะตัวนี้ จะได้เลย ประมาณนี้ไหม ประมาณนี้น่าจะพอนะ เซฟงบ ปิ่มมาก <laughs> เขาต้องการเรื่องอาหารเสริมกับของเล่นนะครับ เราก็ต้องวิจัยนะ วิจัย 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 ตัวนี้ จ้างเพิ่มดีกว่าวะ เอาเป็นสัตวแพทย์ใช่ไหม เดี๋ยวนะ นักวิจัยนี่มันเป็นอะไรวะ ผู้ดูแลสัตว์สัตวแพทย์ อ๋อ สัตวแพทย์ น่าจะเป็นสัตวแพทย์1คน 2คน ต้องเอามาวิจัยยานะ ต่อไปเดี๋ยวจะมาขุดน้ำนะ เขาไม่ต้องการ น้ำใช่ไหม ไม่ต้องการน้ำอะไรมากมายนะ เราก็เอาแค่น้ำพอให้เขาได้ดื่ม เอาให้เขาดื่มตรงไหนดี ตรงนี้ไหม ตรงนี้ดีกว่า โอเค ให้เขาดื่มตรงนี้นะ ประมาณนี้ เรียบร้อยดี เอาหมุนสักไว้สักตรงดีๆ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยคิดต่อไปนะว่าเราจะเอาไว้ตรงไหน ประมาณนี้ก่อน ให้บำบัดน้ำนะ นี่ น้ำค่อยๆกลับมาดีขึ้นละ จัดไป เดี๋ยวผมจัดเพิ่มนะ เป็น สร้างถนนเพิ่มนะ ไอ้เหี้ยมาหอนแมงบ่อยชิบเป่งเลย เฮ้ย เราสร้างให้มันแบบดูธรรมชาติหน่อย ว้าบ คดโค้งคดโค้ง มาเราเลี้ยงมาลายดีกว่า อันนี้เป็นสัตว์กินพืชก่อนนะ สัตว์กินพืชอะไรเนี่ย หมาป่าอยู่ข้างๆ มันจะตีกันไหมวะ ไม่ตีกันหรอกมั้ง ไอตัวนี้เราก็ไว้พิเศษด้วยนะ มานี่ ผมสร้างไว้ก่อนนะ อันนี้ม้าลายนะ เราต้องเผื่อไว้ลูกหลานเขาด้วยนะครับ เพราะว่า เหมือนว่ามันจะมีปัญหาในเรื่องของเนื้อที่บ่อย หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เรียบร้อย นี่ไง ปึ๊บ โอ้ perfect มาก เข้มข้นอ่ะ บอกเลย อ๋อ นี่ไง โอเค ประมาณนี้ โอ้ มุมดีด้วย เรา ต้องดูมุมนี้ก่อน โอเค น่าใช้ได้ ประมาณนี้เลย อุ้ย มุมนี้ลูกค้าถูกใจแน่นอนเลยอ่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนถังขยะก่อนนะ ให้มันตรงกับธีมของเรานะครับ นั่นคือธีมตะวันออกนั่นเอง เฮ้ย อันนี้ โอเค อันนี้เอาออกนะ เรียบร้อย ของมารวย มารวย มารวย มารวยชอบ โอเค ปิ่มอีกแล้วเรา ชอบจริงๆเลย พอดีเป๊ะเลยอ่ะ แหมเข้าท่าเลยนะ ตอนนี้เราสร้างม้าลายมาไว้ตรงนี้ เราก็ เติมอะไรดี เติมของซื้อของขายไปเลยนะครับ ห้องน้ำนี่มาไม่ถึงแล้วนะ ห้องน้ำไกลไปเกินไปละ เราก็จะเอาห้องน้ำมาไว้ตรงนี้ สักอีกหนึ่งที่ โอ้โห ห้องน้ำ หน้าสวนสัตว์เลยวิว ห้องน้ำวิวแบบว่า มองเห็นม้าลายเลยนะครับ เดี๋ยวผมค่อยย้ายนะ เอาประมาณนี้ก่อน นะครับ เราจะวางไว้สักตรงนี้ ประมาณนี้ แล้วก็ร้านนี้เอาไว้ตรงนี้ ประมาณนี้ละกัน โอเค ไม่ติดกันมากจนเกินไปนะครับ ร้านน้ำ ปั๊บ มีพลังงานเรียบร้อย ร้านขายของ เอาไว้ตรงนี้ แล้วก็อีกร้านหนึ่ง เอาไว้ตรงนี้ ลงทุนก่อนนะ <laughs> ลงทุนขายอาหารนะครับ แล้วก็สิ่งที่ลืมไม่ได้เลยนะครับ ก็คือถังขยะนั่นเอง ถ้าไม่มีถังขยะละยุ่งเลย ต้นมะขาม เฮ้ย ใช่ไหม อันนี้ต้นมะ อันนี้ต้นสนนะ ต้นมะขาม หวยหลอด ไว้จากตัวนี้ จัดไปแล้วทีนี้ ให้ความรู้สัตว์ อันนี้หรือเปล่า อันนี้ให้เป็นควาย โอเค จะได้ ต่อไปอันนี้ อันนี้เป็นม้าลาย ก็ติดป้ายเก๋ๆไปเลยนะ จัดไป เพื่อนๆ นกยูงเหรอ นกยูงเอาไว้แรกๆเลยนะ ก็ดีนะ ถูกดี เรียบร้อยดีละ เงินสดเหลือน้อยนะครับ คือมันเตือนเหมือนว่ามึงอย่าซื้ออะไรฟุ่มเฟือยนะ <laughs> อันนี้มาลายเกิดอะไรขึ้น กระหายน้ำ ลืมสร้างนะครับ มัวแต่สนใจสร้างกรงนะครับ ลืมสร้าง ทางน้ำให้เขานะ เขาชอบ โอเค เหมือนเขาจะชอบน้ำนะ นี่ไง สวัสดีไหมเพื่อน เดี๋ยวมากินน้ำกันได้เลย เพื่อนๆ เพราะพวกนี้ไม่ต้องการน้ำมากนะ ไม่เท่าพวกจระเข้จะเปลืองเนื้อที่หน่อย ต้องเลิกอีกต่างหาก พวกนี้เราก็แค่เจาะเข้าไป แล้วก็เทน้ำ เรียบร้อย เหมาะมาก ห้องพักพนักงาน อันนี้อยู่ติดกันไปนะ ติดกันมากๆเลยต้องกระจายไหม กระจายนั่นแหละ ผมว่าพวกศูนย์วิจัยมาไว้ตรงนู้นดีกว่ามา ใกล้ๆเลย เรียบร้อย สวยงาม เรียบร้อย กำลังดี ดีขึ้นหน่อย <laughs> อันนี้ย้ายมาไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค อย่าไกลมาก ส่วนอันนี้ที่ให้อาหารก็ย้ายนะครับ ที่ให้อาหารย้ายมาไว้ตรงนี้แล้วกัน ใกล้ๆกัน นี่เรียบร้อย อันนี้ที่กักกันโรค ที่จริงพวกนี้มันต้องเอาไว้กลางๆนะ เราล่อไว้แถวๆนี้เลยเนาะ ไอ้ที่กักกันโรคนี่ควรจะอยู่กลางๆนะ เพราะว่าบางทีพนักงานแม่งเดินไกล เดี๋ยวผมย้ายเข้ามาก่อนนะ ย้ายที่กักกันมาไว้สักตรงนี้ ประมาณนี้ก็ได้จะได้ไม่ไกลไปนะ ไกลทีมงานไปหน่อย ปั๊บ ตรงนี้ ตรงนี้ หรือว่าตรงนี้วะ ตรงนี้ดีกว่านะ เดี๋ยวบอกไว้ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้น่าจะดีกว่า นี่เอาไว้ตรงนี้ แล้วก็ดูด้วยว่าคนชอบไหม ครับ ก็ไม่ได้แย่ โอเค ไปเพิ่มไป เรียบร้อย สวยงามมาก โอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับ EP นี้ลากันไปก่อนนะครับ ไว้ EP หน้าเราจะมาสร้างเป็น กรงของตัวอะไรนะครับ หรือว่าเราจะมาตกแต่งเพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราค่อย มาดูกันอีกทีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมว่า น่าจะปรับแต่งอะไรเล็กน้อยนะครับ อย่างเช่นกรงบางทีอาจจะเป็น โซนอาจจะเป็นโซนม้าลาย หรือว่าเป็นโซนตรงอื่นๆนะครับ อาจจะตกแต่งเป็นหินหรือว่าเป็นต้นไม้ยังไงก็ เดี๋ยวเรามาดูกัน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ ถ้าไงผมฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ให้ครบ 100 ไลค์แล้วก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ ถ้าไงสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย